โย สวัสดีครับ พบกับแบงค์ ปรัชญานะครับ ก็ในคลิปนี้เดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นกันเนี่ย ผมอยากจะ ทำความเข้าใจกับตัว Google Ads ก่อน คือได้ยินกันมาเยอะแล้วว่าอ๋อยิงโฆษณาบน Google นะครับผม แต่ว่าอยากจะมาอธิบายให้เข้าใจชัดว่า มันคือตรงไหนแล้วมันดียังไงนะครับผม แล้วมันมีข้อแตกต่างยังไงกับ หลายคนถามมาว่าแล้ว SEO ล่ะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็จะมีในเรื่องของ เหมาะสมกับธุรกิจอะไรบ้าง ธุรกิจที่เราทำอยู่จะเหมาะหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย ทุกคนรู้จัก Google กันอยู่แล้วนะครับผม Google คือ Search Engine เนาะที่ใช้กันมานานมากละเป็น 10 ปี และคาดการณ์ว่าในอนาคตก็ยังจะ ต้องใช้ต่อๆไป ค้นหาอะไรไม่เจอถาม Google อยากรู้อะไรถาม Google อยากได้สินค้าอะไรค้นใน Google นี่คือ ลักษณะของลูกค้านะครับผม ลูกค้ามีพฤติกรรมแบบนี้เกือบทุกๆคนนะครับ ยิ่ง คนสมัยใหม่ ยิ่ง ใช้การ search เยอะนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น สมมุตินะครับ อยากดู สินค้าใหม่ๆ หูฟังตัวใหม่ อยากดูรีวิว เครื่อง ใช้ไฟฟ้าตัวใหม่ๆนะครับ ก็จะค้นหาข้อมูลผ่านตัว Google แล้วก็จะลิงก์ไปสู่เว็บไซต์เนาะ หรือว่าอยากจะรู้ว่าสินค้าตัวนั้นดีไหม สินค้าตัวนี้ดีไหม ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการค้นหาข้อมูลทั้งสิ้นนะครับผม ทีนี้ มาต่อกัน ถ้าเกิดว่า เป็นแบบนี้แล้ว แล้วมันเหมาะกับธุรกิจอะไรบ้างนะครับผม ต้องบอกว่า Google เหมาะกับเกือบทุกๆธุรกิจ ต้องใช้คำนี้นะครับว่าเกือบทุกๆธุรกิจหรือทุกธุรกิจนะครับ เช่นอะไรบ้าง คลินิก นะครับ คลินิก ร้านเสริมสวยต่างๆ ร้านศัลยกรรมต่างๆนะครับ เช่น แก้ ทำตาสองชั้น เห็นไหมครับ นี่ก็คือคำที่ลูกค้าค้นหาแล้วนะครับผม คือลูกค้าเนี่ยก็อยากจะทำตาสองชั้นก็มาค้นหาใน Google ก่อน แล้วค้นหาแบบนี้ครับ ที่ไหนดีเห็นไหมครับ แล้วก็ search ก็จะเกิด search ขึ้นมาเพียบเลยนะครับ ข้างขวานี้ไม่ต้องสนใจนะครับ สนใจตรงนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าเดสก์ท็อปคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็จะขึ้นลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ เรามาดูกันว่าตัวโฆษณาที่ผมพูดถึงหรือว่า Google Ads เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ จะมีตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับคำว่า Ad แล้วก็ มีคำอธิบายต่างๆที่ ได้ลงโฆษณาไว้นะครับนี่คือ1เจ้านี่อีก1เจ้านี่อีก1เจ้าแล้วก็นี่อีก1เจ้าโดยคร่าวๆเนี่ยจริงๆตรงนี้มันจะแสดงผลได้5อันดับนะครับ5อันดับก็คือ1 2 3 4แต่ว่าในประเทศไทยนะครับณปัจจุบันนี้ก็จะแสดงผลประมาณ4อันดับนะครับโดยประมาณแต่ในบางครั้งที่เรา search เนี่ยเราจะเจอ1บ้าง2บ้าง3บ้าง ก็แล้วแต่ Google ในการจัดนะครับ อ่ะทีนี้ ก็จะมีด้านล่างอีก เลื่อนลงมาหลังจากที่ไม่ใช่คำว่า ad แล้วนะครับผมพอไม่ใช่คำว่า ad แล้วเนี่ย ตรงนี้แหละครับที่เราเรียกมันว่า SEO นะครับ SEO คือการทำให้เว็บไซต์ติดอันดับบน Google ในคำ search นั้นๆอย่างคำคำนี้คือคำว่าทำตา2ชั้นที่ไหนดีนะครับผมก็จะให้ติดอันดับแต่สังเกตไหมครับว่าอันดับจะอยู่ด้านล่างของ Google Ads Google Ads อยู่ด้านบน SEO อยู่ด้านล่างนั่นแปลว่าถึงแม้ว่าเราจะทำ SEO ได้อันดับ1ตรงนี้เลย เราก็ยังจะแพ้อันดับของคนที่จ่ายเงินอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นแบรนด์ไหนธุรกิจไหนที่ กำลังเริ่มต้นนะครับผมแนะนำว่าทำควบคู่กันไปทั้ง2อย่างนะครับเพราะว่า SEO ก็มีข้อดีของมันก็คือเราจะไม่เสียเงินนะครับส่วนด้านบน มีข้อดีคือ ไวนะครับผมทำวันนี้พรุ่งนี้ก็ติดอันดับเรียบร้อยนะครับผมหาลูกค้าได้ทันทีส่วน SEO อาจจะใช้เวลา3เดือน6เดือนนะครับอันนี้แล้วแต่เนาะซึ่งณ คอร์สนี้ผมสอนเป็นตัว Google Ads นะครับผมด้านบนเนาะทำอย่างไรให้มันขึ้นตรงนี้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาว่ากันต่อเรารู้จักแล้วว่า Google Ads เป็นยังไง SEO เป็นยังไงนะครับผมทีนี้ Google Ads อะครับ อยากให้เพื่อนๆรู้ไว้อย่างหนึ่งนะครับผมว่า Google Ads จะคิดเงิน ก็ต่อเมื่อลูกค้าคลิกโฆษณาของเรานะครับนั่นแปลว่าอันนี้คือเจ้าที่1เจ้าที่2เจ้าที่3และเจ้าที่4ยังไม่เสียเงินเลยสักบาทเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ผมสนใจเจ้านี้แล้วผมคลิกโฆษณา ปึ๊บเข้าไปนะครับ เจ้านี้ก็จะเสียเงินค่าโฆษณาให้กับ Google ในทันทีอาจจะ10 บาท20 บาท30 บาทอันนี้แล้วแต่ว่า keyword นั้นๆมีการแข่งขันมากน้อยแค่ไหนอ๋อคำว่า keyword ก็คือคำค้นหาเหล่านี้แหละครับผมเรียกว่า keyword ซึ่ง เราจะต้องใส่ใจในคำเหล่านี้มากๆนะครับผม Google มีวิธีการ ต้องบอกว่าคนไทยมีวิธีการค้นหาที่หลากหลายและการแสดงผลก็แตกต่างเช่นเดียวกันเช่นถ้าเกิดว่าวันนี้ผม search คำว่าทำตา2ชั้นที่ไหนดีอันนี้ก็จะ มีการแสดงผลแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าผม search ใหม่เป็น อยากทำตาสองชั้น แตกต่างกันนะครับระหว่างคำทำตาสองชั้นที่ไหนดีกับอยากทำตาสองชั้นปึ๊บ การแสดงผลสังเกตนะครับ จะแตกต่างกันเห็นไหมครับ นี่คือข้อหนึ่งที่อยากให้ทราบไว้นะครับผมว่า มันมีข้อแตกต่างกันแล้วก็การคิดเงินก็แตกต่างกันคำนี้อาจจะแพงกว่าก็ได้คำอีกคำหนึ่งอาจจะถูกกว่าก็ได้เราต้องค้นหาว่าคำไหนถูกคำไหนแพงนะครับผมยิ่งมีการแข่งขันสูงก็จะยิ่งแพงยิ่งมีการแข่งขันน้อยก็จะยิ่งถูก นะครับผม ในหนึ่งธุรกิจเนี่ยเรามีคำค้นหาได้เป็นร้อยๆคำหรือบางธุรกิจเนี่ยมีเป็นพันคำนะครับผม ทีนี้มาว่ากันต่อว่าโอเคละเรารู้แล้วว่า Google Ads เป็นยังไง SEO เป็นยังไงนะครับผมตรงเนี้ยใน Google Ads อะครับจริงๆแล้วอะมันจะแบ่งย่อยออกไปอีกว่าเป็น Google Ads Search ก็คือตรงการค้นหาแบบนี้หรือว่าเป็น Google Display Network ก็คือ GDN หรือว่า YouTube นะครับผมแต่ว่าในคอร์สนี้นะครับผมจะสอนอันที่ได้ผลเร็วที่สุดและใช้งานได้เลยก็คือตัว Google Search นะครับผมส่วนตัวอื่นเช่น GDN หรือว่า YouTube เนี่ย ในอนาคตหลังจากที่คุณสำเร็จกับ เรื่องของ Google Search แล้วค่อยไปพัฒนาต่อยอดนะครับผมก็ผมแนะนำแบบนี้ละกันเนาะ ทีนี้ มันเหมาะกับธุรกิจอะไรบ้างล่ะ อ๋อก็ไล่ฟังนี้ครับ คลินิก สถานเสริมความงามทั้งหมดเหมาะหมดเลยนะครับสถานที่ที่มีบริการต่างๆไม่ว่าจะเป็นล้างรถเคลือบแก้วเหมาะหมดนะครับหรือบริการ ที่เป็น service ต่างๆกำจัดปลวก built-in รับสร้างบ้าน รับจัดสวน เหมาะหมดเลยนะครับผมหรือว่า ธุรกิจท่องเที่ยวอสังหาให้เช่าอสังหาขายที่ดินเห็นไหมครับของพวกนี้เรา search กันหมดนะครับผม ทีนี้มาเข้าเรื่องที่คนส่วนใหญ่ ทำอยู่นะครับก็คือการขายของออนไลน์นะครับการขายของออนไลน์ก็ขายเป็นชิ้นๆนี่แหละแต่ว่าในการขายของออนไลน์เนี่ยเรามีหลาย category หลาย รูปแบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็น สินค้าประเภทที่เป็นเครื่องสำอางไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแฟชั่นหรือว่าสินค้าที่ Import มาจากจีนเนาะสินค้าจีนนะครับก็มีหลากหลายทีนี้บน Google Search เหมาะกับสินค้าอะไรล่ะถ้าเกิดว่าเราพูดกันถึง e-commerce นะครับ ก็จากประสบการณ์นะครับจะเหมาะกับอาหารเสริมนี่เหมาะ แน่นอนครับอาหารเสริมเป็นอันดับหนึ่งด้าน Search เลยนะครับเพราะว่าเราก็จะ search ครับเช่น เป็น ความดัน กิน อาหารเสริม อะไรดีแบบนี้นี่คือลูกค้า search นะครับก็จะมีคนลงโฆษณาต่างๆอยู่นะครับ ก็จะมีคนลงโฆษณาต่างๆอยู่ เนี่ยคือคำ search นะครับต้องบอกเลยว่าอาหารเสริมทำยอดได้ค่อนข้างเยอะบน Google แล้วก็ ตรงไปตรงมาเพราะว่าลูกค้าก็ search มาแล้วก็เข้าไปในเว็บไซต์แล้วก็ซื้อนะครับผมเห็นไหมหรือว่าเนี่ย นอนไม่หลับ อาหารเสริมนะ เนี่ยก็จะมีคนลงโฆษณาอยู่เยอะแยะเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่า เหมาะเกือบทุกๆตัวนะครับที่เป็นอาหารเสริมนี่คือเรื่องแรกเรื่องต่อมาคือสกินแคร์พวก ครีมบำรุงผิวครีมบำรุงหน้าครีมลดสิวแก้สิวแก้ฝ้าพวกนี้ก็เหมาะครับ ใช้ได้เพราะว่ามันเป็นปัญหาที่ลูกค้า search เข้ามานะครับผมหรือว่าพวกแป้งพวกอะไรอย่างนี้แล้วก็ตระกูลที่เป็น branding ต่างๆนะครับที่เราทำแบรนด์เราบอกว่าเราทำแบรนด์กันเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่าเมื่อไหร่ที่แบรนด์เราเริ่มมีชื่อเสียงเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะเริ่มมาทำตัว Google เพราะว่าลูกค้าก็จะเริ่มค้นหาละนะครับเช่นว่า เพื่อนบอกมาว่าอันนี้ดีนะครับก็จะมาค้นหาละนะครับสินค้า แม่และเด็กรถเข็นนะครับผมหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆได้เลย สัตว์เลี้ยง นะครับผมเช่นเสื้อผ้า สุนัข ถาดชามข้าวสุนัข ได้เลยนะครับสามารถใช้งานได้นะครับผม นอกจากนี้ยังมีอะไรอีก ที่หลายๆคนทำกัน นอกจากครีมบำรุงผิวนอกจากตัวอาหารเสริมละ สินค้าจีนเช่น กล้องติดรถยนต์ ต้องบอกว่ามันใช้ได้บางอย่างนะครับผมกล้องติดรถยนต์ก็ลองดูครับว่ามันมีคนค้นหาหรือเปล่า ซึ่งวิธีการทดสอบง่ายๆนะครับผมว่า สินค้าของท่านเนี่ยจะเหมาะกับบน Google หรือเปล่านะครับก็คือให้ลองกดค้นหาดูครับถ้าค้นหาแล้วมีโฆษณาเนี่ยที่มันเขียน ad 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 แบบนี้นั่นแปลว่าเหมาะแน่นอนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าก็ คู่แข่งยังลงเลยนะครับเจ้าอื่นยังลงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะแน่นอนนะครับผม หรือว่าสินค้าอื่นก็ลองมา search ดูว่าอันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหมจะมีอย่างหนึ่งที่ ต้องบอกว่าเคยลองหลายรอบแล้วแล้วก็อาจจะไม่ work นะครับก็คือสินค้าแฟชั่นนะครับพวกเสื้อผ้า เนาะก็อย่างที่เรารู้กันครับว่า กางเกงขาสั้นเนี่ยก็ไม่มีใคร search เท่าไหร่นะครับหรือว่าเสื้อ อะไรแบบนี้เสื้อยืดอย่างเงี้ยก็ไม่มีใคร search เท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าก็มีคนลงโฆษณานะแต่ว่าจะเป็นแบรนด์ซะมากกว่าเดี๋ยวผมทำให้ดู เสื้อยืดผู้ชายแบบนี้ ก็จะเจอเป็นแบรนด์อื่นๆนะครับผมเนี่ยก็จะเป็น branding นะครับ ก็อาจจะไม่เหมาะด้วยนะครับผมก็แนะนำแบบนี้ละกันแต่ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ชุดออกกำลังกาย โยคะ แบบนี้เหมาะนะเพราะว่ามันค่อนข้างเฉพาะทางนะครับผมอันนี้เหมาะสามารถลงได้นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสรุป สิ่งที่เราได้จากคลิปนี้นะครับผมก็คือ Google Ads แตกต่างกับ SEO นะครับผมธุรกิจที่เหมาะมีเกือบทุกประเภทนะครับผมอาจจะยกเว้นแค่ตัวแฟชั่นนะครับผมแล้วก็ Google Ads คิดเงินโดยการที่ลูกค้าคลิกเข้าเว็บไซต์นะครับผม นั่นแปลว่าเดี๋ยวเราต้องมีเว็บไซต์แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องมี ไอเดียหรือว่าวิธีการในการหาตัว keyword หรือว่าคำค้นหานะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ ข้อมูลในคลิปนี้นะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปต่อในคลิปต่อไปสวัสดีครับ